สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุชิต ศรีเจริญ วันนี้ผมจะมาอ่านสระโอครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน โน โบ โต โร โต้ โยง โรค โจร โด่ง โน้ต โผล่ โพรง โคลน โกรธ ตาโต ก็ดี โมโห โรตี จิงโจ้โล้สำเภา ลิงห้อยโหน โยนลูกโป่ง เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ